สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปเจาะอีกหนึ่งธุรกิจที่เชื่อว่าบางท่านอาจจะเคยใช้บริการของเขานะคะดิฉันหมายถึงบริษัท เดอะ แพลททินัม กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะคะ เป็นธุรกิจที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เช่าแล้วก็ธุรกิจโรงแรม เราไปดู Business Model ของเขานะคะสำหรับ เดอะ แพลททินัม กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะคะ ธุรกิจโรงแรมของเขานะคะที่เขาทำอยู่แล้วก็เป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาเพื่อให้เช่าด้วยนะคะ Business Model ก็คือศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคเพื่อออกแบบศูนย์การค้านะคะแล้วก็อันที่2ค่ะรู้จักและเข้าใจความต้องการของกลุ่มผู้เช่าพื้นที่เป้าหมายนะคะและการที่3ค่ะจัดโซนร้านค้าตามความต้องการของผู้มาซื้อสินค้าใช้บริการภายในศูนย์นะคะไปดูผลประกอบการของเขานะคะเข้าจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปีที่แล้วนะคะสำหรับผลประกอบการในปี 2558 นะคะรายได้รวมของเขาอยู่ที่ 1,768 ล้านบาทค่ะแล้วก็ในไตรมาสที่ 1 ปี 59 นะคะอยู่ที่462 ล้านบาทกำไรสุทธิในปี 58 อยู่ที่ 629 ล้านบาทค่ะแล้วก็ไตรมาส 1 ปี 59 นะคะอยู่ที่ประมาณ 179 ล้านบาทนะคะส่วน ROE นะคะในปี 58 อยู่ที่ 11.62% ในไตรมาส 1 ปี 59 อยู่ที่ 8.22 นะคะอัตราการทำกำไรสุทธินะคะในปี 58 อยู่ที่ 35.60% ค่ะส่วนไตรมาส 1 ปี 59 อยู่ที่ 38.67% นะคะวันนี้เราจะพูดคุยถึงโมเดลธุรกิจของบริษัทนี้กันนะคะผู้บริหารที่เราเชิญมาให้ภาพรวมกันในวันนี้นะคะคุณชาญชัย พันธุ์โสภานะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเดอะ แพลททินัม กรุ๊ป จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของเราโครงการที่ทำอยู่ตัวที่เป็น Business Model เนี่ยที่มันแตกต่างจากรายอื่นๆเนี่ยคืออะไรคะแต่เชื่อว่าหลายท่านคงรู้จักกันดีสำหรับ Platinum นะคะ
ครับก็คงจะทราบกันอยู่แล้วว่าเราเป็นมีศูนย์การค้าเป็นศูนย์แฟชั่นค้าส่ง
ใช่ค่ะ
นะครับ ศูนย์แฟชั่นค้าส่งของเราเนี่ยก็คือแชร์รายได้เนี่ยประมาณ 65% นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นธุรกิจที่เป็นอาหารนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าศูนย์แฟชั่นค้าส่งของเราเนี่ยพอใช้คำว่าค้าส่งก็คงมีความแตกต่างกับศูนย์การค้าทั่วไปนะฮะเนื่องจาก
ถูกค่ะ
shopper หรือคนที่มาช้อปปิ้งที่ศูนย์การค้าเราเนี่ยจะเป็นพวก retailer reseller
ค่ะ
นะฮะคนที่มาซื้อสินค้าเนี่ย
ซื้อปริมาณมากๆ
ซื้อปริมาณมากๆแล้วไปขายต่อนะฮะคราวนี้การมาซื้อปริมาณมากๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะฮะเนื่องจากอะไรเนื่องจากเราเป็นศูนย์แฟชั่นค้าส่งเบอร์หนึ่ง
ไปขายต่อ
แฟชั่นนี่มันหมุนเวียนเปลี่ยนตลอดเวลาจะสังเกตเห็นว่าได้ว่าศูนย์การค้าเราเนี่ย วันพุธกับวันเสาร์
ค่ะ
จะมีคนแน่นมากเพราะอะไรเพราะว่าเป็นแฟชั่นออกใหม่คือแฟชั่นออกทุกสัปดาห์นะฮะวันพุธกับวันเสาร์เนี่ยจะมีคนที่มาเข้าในศูนย์การค้าเนี่ยมากถึง
ค่ะ
5-6 หมื่นคนนะฮะและคนที่มาเนี่ยพอเป็น retailer reseller นะฮะเราสังเกตได้จากลักษณะการแต่งกายเขาจะแฟชั่นมาก
ค่ะ
และเขาจะมาซื้อสินค้าตามกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสินค้าที่เป็นแฟชั่นที่มันเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วันพุธกับวันเสาร์เนี่ยคนจะแน่นแล้วก็พอเราเป็นศูนย์การค้าที่เรามีช่องทางหรือมี display ทำให้ลูกค้าสามารถมาเลือก ซื้อสินค้าตามกลุ่มเป้าหมายตัวเองได้เขาจะมาได้บ่อย แล้วก็ปริมาณการซื้อก็พอเหมาะที่จะทำให้เขานำไปขายสินค้าได้
อืม ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าคอลเลกชันไหนเนี่ยถ้าออกมาใหม่ปุ๊บนะครับแล้วเราไปซื้อแล้วเนี่ยเราไม่ซื้อตัดสินใจซื้อพออีกสัปดาห์ถัดมาไม่มีละ
อือฮึ
สินค้าจะหมดแล้วก็จะออกไปอยู่ข้างนอกหมดนะฮะ
กลุ่มลูกค้าเราหลักๆเนี่ยเป็นค้าส่งแต่ว่าที่เราได้มาเนี่ยคือปลีกก็มาซื้อด้วย
ใช่ครับ ปลีกก็มาซื้อด้วยใช่
ผู้ค้าปลีกก็ซื้อสัดส่วนประมาณสักเท่าไหร่คะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องมองอย่างนี้นะฮะว่า 70-80% ของลูกค้าที่มาในศูนย์การค้าเนี่ยเป็น ซื้อไปขายต่อนะฮะเป็นค้าส่งแต่ความที่เราห้ามคนมาซื้อปลีกไม่ได้นะฮะมันก็จะมีลูกค้า2กลุ่มก็คือลูกค้าคนไทยแล้วก็ลูกค้าต่างประเทศ
ค่ะ
นะฮะลูกค้าคนไทยเนี่ยที่มาซื้อปลีกเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่า สิ่งที่ มีนำเสนอในศูนย์การค้าเนี่ยมีดีไซเนอร์มี specialist มีสไตลิสต์ที่ออกแบบสินค้าให้ทันแล้วก็ตรงกับความต้องการขณะเดียวกันเองเนี่ยลูกค้าในต่างประเทศก็จะมาเป็นลักษณะที่ซื้อไปจำหน่ายในต่างประเทศด้วยแล้วก็ซื้อใช้เองนะฮะเพราะฉะนั้นชื่อเสียงของ
ค่ะ
Platinum Fashion Mall เนี่ยนะครับ ในหมู่ของนักท่องเที่ยวหรือต่างชาติเนี่ยเขาจะเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
นะเขาก็จะ ในแง่ของอะไรในแง่ของสินค้าที่มีคุณภาพนะฮะราคาที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
ดู เขาเรียกว่า affordable นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ทันสมัย
อือฮึ
นะฮะมีแบรนด์ตอนนี้นี่เรามีแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ร้านค้าที่อยู่ใน Platinum Fashion Mall เนี่ยมีประมาณ 3,000 ร้านค้า
ค่ะ
3,000 ร้านค้าเนี่ยตอนนี้เราเริ่มเฟ้นหา คนที่หรือร้านค้าที่สร้างแบรนด์ตัวเองสามารถส่งออกได้นะครับแล้วก็เริ่มพัฒนา สินค้าคุณภาพมากขึ้นมากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายในการที่เราจะส่งเสริม SME บริษัทเราเองนี่เราเน้นเรื่องการส่งเสริม SME ให้เติบโต
ค่ะ สินทรัพย์หลักๆของเรานี่มีอะไรบ้างนะคะ
สินทรัพย์หลักๆเองก็คือถ้ามองก็คือตัวศูนย์การค้านะฮะศูนย์การค้า Platinum Fashion Mall เนี่ยเรามี 2 อาคารนะฮะก็มีอาคารโซน
ค่ะ
1-2 นะครับเป็นอาคารเดิม แล้วก็เมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาเรามีอาคาร อีกอาคารหนึ่งที่มีโรงแรมโนโวเทลอยู่ข้างบน อันนั้นก็เป็นสินทรัพย์หลักนะฮะของเรา
ค่ะ
ส่วนที่ 2 ก็คงจะเป็นเรื่องของตัว บางกอกสกายไลน์นะฮะบางกอกสกายไลน์จะเห็นว่าเป็นสกายวอล์กที่วันนี้เนี่ยเราลงทุนประมาณ400ล้านบาทนะฮะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะเชื่อมกับโครงการใหม่ที่เราจะลงทุนในอนาคตนะฮะซึ่งบางกอกสกายไลน์นี่ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่เราจะอำนวยความสะดวกแล้วก็สามารถที่จะเอื้อทำให้ลูกค้าเดินไปมาระหว่างโครงการใหม่กับโครงการที่มีอยู่ปัจจุบันได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้สัดส่วนของรายได้สัดส่วนรายได้มาจากไหนบ้างคะ
ครับ สัดส่วนรายได้นะฮะรายได้ของธุรกิจเราเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะเป็น recurring นะเป็นรายได้ประจำนะฮะเพราะฉะนั้น ที่เรียนไปก็ 65-70% เนี่ยเป็นรายได้ที่มาจากค่าเช่า
ค่ะ
ค่าเช่าที่อยู่ในศูนย์การค้าจะสังเกตเห็นว่าค่าเช่าเฉลี่ยเนี่ยฮะในศูนย์การค้าเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบ 3,000 บาทต่อตารางเมตร
อืม
แต่ในบางตำแหน่งนะฮะในบางจุดเนี่ยราคาค่าเช่าต่อตารางเมตรเนี่ยสามารถขึ้นไปถึงในระดับ 3-4 หมื่นบาทต่อตารางเมตรได้นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในศูนย์การค้าเราแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะ
อือฮึ
ทำกำไรหรือสร้างรายได้สร้างผลกำไรได้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเติบโตแน่นอนสัญญาเราเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนคือขึ้นค่าเช่านะฮะแล้วก็ดูว่าธุรกิจเขาเนี่ยเหมาะสมไหม
ค่ะ สัญญาปีต่อปีหรือเปล่าคะ
มีสัญญา 3-4 ประเภทนะฮะมีสัญญาปีต่อปีนะฮะ2ปี3ปีส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารนะฮะแล้วก็เป็นสัญญาระยะยาวซึ่งสัญญาระยะยาวเนี่ยก็คือ5ปีกับ10ปี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ซึ่งสัญญาประเภท5ปีเนี่ยตอนนี้ก็ จวนจะหมดแล้ว10 ปีเหลือ5ปีซึ่ง10ปีเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
41% นะฮะ 41% เนี่ยค่าเฉลี่ยของสัญญาตัวนี้อยู่ที่ประมาณสักไม่ถึง
อืม
2,000 บาท
หมายถึงว่าเรามีเงื่อนไขสัญญายังไงในการปรับค่าเช่าค่ะสำหรับที่เป็นสัดส่วนที่ใหญ่อะ
ถ้าปก ตินะฮะสัญญาเราก็อิงตามสัญญาเป็นหลัก
ค่ะ
นะฮะเมื่อสัญญาเนี่ย หมดลงเราก็ต้องเจรจาว่าเราจะขึ้นค่าเช่าได้มากน้อยขนาดไหนเราจะไม่ขึ้นมีเหตุผลอะไรนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้รับความร่วมมือนะฮะจากร้านค้าในการพัฒนาสินค้าในการพัฒนาเรื่องของ merchandise ตกแต่งร้านนะครับเรื่องของการที่อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่มาเดินการรับ
ค่ะ
credit card นะยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเรามีนโยบายที่เราจะให้ทางร้านค้าของเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะรับ credit card นะเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นประโยชน์กับ ร้านค้าเองด้วยเพราะเป็นการเพิ่มวงเงินให้สามารถที่จะ
ค่ะ
ซื้อสินค้าได้ปริมาณมากขึ้น
แสดงว่า 6-70%นี่คือเป็นรายได้จากค่าเช่า
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคะแล้วก็ค่าเช่าก็แบ่งตามระยะเวลาของสัญญาสูงสุดคือ10ปี
ระยะเวลาถูกต้อง สูงสุดคือ10ปีซึ่งจะเหลือ5ปี
ค่ะ
แล้วนะวันนี้เหลือ5ปี 41% นี่เหลือ5ปี
อ่า
แต่ในอนาคตเนี่ยเราจะ turn เราจะเปลี่ยนสัญญาระยะยาวพวกนี้เป็นสัญญาระยะสั้น
ค่ะ
นะสัญญาระยะสั้นก็คือ1หรือ2ปีเท่านั้นนะ
ก็คือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขสัญญาได้ภายใน 1-2ปีนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แล้ว
ถ้าค่าเฉลี่ยของทั้งโครงการเนี่ย 3,000 สัญญาระยะยาววันนี้อยู่ไม่ถึง 2,000 เพราะนั้นโอกาสที่เราจะเติบโตในเร็ววันนี้มีที่เราจะเติบโตเรื่องการขึ้นค่าเช่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ที่เหลือนี่สัดส่วนรายได้มาจากอะไรอีกคะ
ที่เหลือสัดส่วนรายได้ก็จะมาจากโรงแรมนะฮะอีกประมาณสัก
ค่ะ
15-20% เนี่ยมาจากโรงแรม Novotel Platinum ประตูน้ำซึ่งปีที่แล้วเนี่ยโรงแรมเองเนี่ยก็สามารถที่จะมี occupancy นะฮะอยู่ที่ 86% โดยเฉลี่ยทั้งปี เราจะมีเดือนเดียวที่เรามีปัญหาก็คือช่วงมีบอมนะฮะตอนนั้นเนี่ย occupancy เราเหลือประมาณสัก 72% เพราะฉะนั้นถ้าภาพรวมของโรงแรมแล้วเนี่ยเราขึ้นอยู่กับปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็ปริมาณของการซื้อขายสินค้าด้วยนะฮะคราวนี้ที่สำคัญของโรงแรมก็คือว่า
ค่ะ
ธุรกิจมีรายได้เข้ามาแต่ถ้าเกิดเราจะทำให้โรงแรมมีกำไรก็คือการลดค่าใช้จ่าย
อือฮึ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นการบริหารคนเดิมทีเนี่ยเรามีสัดส่วนต่อ ห้องเรามีทั้งหมดเนี่ย283 ห้องสัดส่วนต่อห้องเนี่ยฮะเดิมทีเราใช้ 0.9 ตอนนี้เราเปลี่ยนจาก 0.9 เหลือประมาณสัก 0.7 กว่านะทำให้เราสามารถลดจำนวนจากพนักงานเนี่ยเกือบ 300 คนนะครับมาเป็น 230 คนนะฮะแล้วก็เราก็ใช้พนักงานหมุนเวียนนะฮะเรามีการร่วมกับโรงเรียนการโรงแรมในการที่จะฝึกพัฒนา
ค่ะ
นักเรียนเข้ามานะฮะทำงานในโรงแรมซึ่งหลายๆส่วนตอนนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนเนี่ย
ค่ะ
โรงแรมให้เทิร์นกำไรมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
สัดส่วนจากโรงแรมนี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ๆประมาณ 15-20%
15-20% แล้วมีรายได้จากไหนคะ
ครับ มีรายได้จากศูนย์อาหารนะฮะศูนย์อาหารของเรานี่อยู่ชั้น
ค่ะ
6 ศูนย์อาหารเนี่ยต้องเรียนงี้ว่าศูนย์อาหารของเรานี่ไม่ใช่ศูนย์อาหารราคาถูกแต่เป็นศูนย์อาหารเนี่ยที่มีราคาไปกับคุณภาพที่ดีเนื่องจากว่าลูกค้ากลุ่มของเราเนี่ยเป็นลูกค้าต่างชาติจะเยอะเพราะฉะนั้นคุณภาพอาหารเนี่ยต้องไปพร้อมราคา ราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับประมาณสัก 40-50 จนไปถึง 80 ถึง 101 ขึ้นอยู่กับว่า ปริมาณกับคุณภาพเป็นอย่างไร แต่วันนี้เนี่ยศูนย์อาหารของเราเนี่ยไปได้ค่อนข้างคือดีมากๆนะฮะทำไมถึง
มันสามารถขยายพื้นที่ได้อีกไหมคะศูนย์อาหาร หรือว่าขึ้นราคาอาหารขึ้นค่าเช่าได้อีกไหมคะ
พื้นที่ตอน ผมคิดว่าในเรื่องของศูนย์อาหารอยู่ที่วิธีการบริหาร
ค่ะ
เนื่องจากว่าศูนย์อาหารเนี่ยนะฮะจะมีกลุ่มร้านค้าที่เรา ได้แบ่งปันรายได้มาคือการได้รายได้มาเป็น revenue share แบ่งปันรายได้มาเนี่ยนะฮะเรามี tier อยู่3 tier ของกลุ่มที่แบ่งปันรายได้ tier ที่เขาขายได้เยอะมากอันนี้เนี่ยเราคงอยู่ tier ที่เราขายได้ปริมาณปานกลางเนี่ยทำอย่างไรให้เขาสามารถขายได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ส่วน tier ที่ไม่พัฒนาตัวเองเลยเราต้องเปลี่ยนด้วยร้านค้าใหม่เข้ามา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านค้าที่เป็นร้านอาหารเนี่ยเรามีไม่ต่ำกว่า50ร้านค้า
ค่ะ
ที่เรามีส่วนแบ่งรายได้มาคำว่าส่วนแบ่งรายได้เนี่ยไม่ได้แบ่งจากกำไรแบ่งจากรายได้เพราะฉะนั้นรายได้ก็คือหมายถึงว่าแบ่งจากต้นทุนของร้านค้าเข้ามาด้วย
แสดงว่าถ้าสมมติเขาขายได้มากก็คือเราก็ได้ส่วนแบ่ง sharing เราประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ ได้ไหมเรา อันนี้อาจจะ confidential นิดนึงแต่ว่าอาจจะเล่าให้ฟังว่าอยู่ใน range ประมาณสัก 20-40% ของการแบ่งปันรายได้มานั่นคือเม็ดเงินที่จะเข้ามาไหลเข้ามาในธุรกิจในกำไรของเรานะฮะ
ค่ะนั่นหมายถึงว่าเราต้องแชร์ต้นทุนด้วย
เราได้ต้นทุนของเขามานะฮะเราไม่ได้แชร์ต้นทุนของร้านค้าเนี่ยเขาลงทุน100เราแชร์มา
ค่ะ ใช่
20-40% เป็นผลกำไรของเราเป็นรายได้ของเราซึ่งไม่มีต้นทุนนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่วิธีการบริหารว่าเราจะบริหารร้านค้าอย่างไรให้ร้านค้าเนี่ยมีความสามารถในการขายได้เยอะ
อ๋อ อืม อืม ค่ะ สามส่วนเนี้ยรายได้ส่วนไหนที่มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญคะ
ถ้าพูดถึงรายได้การเติบโต ปีที่แล้วเนี่ยนะครับตัว พื้นที่เช่าโตประมาณ 6%
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงการเตรียมการนะครับการเติบโตของ หรือศักยภาพของการโตเนี่ย ปีนี้มี2เรื่องคือพื้นที่เช่าเพราะว่าเรามีปริมาณ สัญญาที่หมดเนี่ยประมาณ 1,800 สัญญาปีนี้
ค่ะ
ซึ่งจะต้องมีการ revise แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่องราคาค่าเช่า ส่วนที่2เนี่ย เรามองเรื่องรายได้ แต่ว่าเป็นรายได้ของโรงแรมที่ผมยังมองว่ามีการปรับเปลี่ยน การปรับเปลี่ยนของโรงแรมก็คืออะไรก็คือว่าเดิมทีเนี่ย โรงแรมโนโวเทลเองเนี่ยเรามีห้องที่เป็น superior อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดมอง shape ของโรงแรมเนี่ย shape ของโรงแรมเนี่ยเป็นรูปไข่
ค่ะ
ห้องทุกห้องมีความต่างกันคือไม่เท่ากันไซส์ขนาดไม่เท่ากันเพราะนั้นถ้าห้องไม่ขนาดไม่เท่ากันอยู่ชั้นคนละชั้นเราสามารถเปลี่ยนครึ่งหนึ่งอย่างน้อยครึ่งหนึ่งตอนนี้นะฮะเป็นห้อง deluxe เราไม่เคยมีห้อง deluxe มาก่อนเราปรับเปลี่ยนห้องที่เป็น superior เป็นห้อง deluxe เราปรับเปลี่ยนห้อง superior ในชั้น ที่เป็น high zone นะฮะในอีกราคาหนึ่งแล้วปรับห้อง
ค่ะ
superior เดิมราคาเดิมเป็นห้อง standard
แล้วมันจะเพิ่มรายได้ขึ้นได้สักเท่าไหร่
มันมีโอกาสที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นนะฮะอีกสัก
อีกสักเท่าไหร่คะ
15% นะฮะ
คือก็จะเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลย
ของ ใช่เราเริ่มทำงานไปใน
ค่ะ
quarter ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะฮะใน
ค่ะ
quarter 2เนี่ยเราก็จะเริ่มมี cash รายได้ตรงนี้เข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นแนวทางวันนี้โดยเฉลี่ยของ
ค่ะ
occupancy ก็มากกว่า 80% ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเราก็
ค่ะ
aim ว่าถ้า occupancy ปีนี้เราไม่มีเหตุการณ์ใดๆเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า 85 เนี่ยเป็นไปได้
ค่ะ
นะฮะขณะเดียวกันเองเนี่ยถ้าไม่ต่ำกว่า 85 ต่อห้องเนี่ยเรามีค่าเฉลี่ยรายได้สูงขึ้นกว่าเก่าเยอะนะฮะเพราะเราปรับปรุงเรื่องของห้องเหมือนเดิมแต่ว่ามีรายได้มากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้พูดถึงโครงการในอนาคตบ้างนะคะที่มันจะสร้างการเติบโตให้กับ
ครับ
The Platinum Group เนี่ยค่ะ
ครับ
มีโครงการอะไรบ้างคะ
โครงการในอนาคตก็คงจะมี2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเราได้ที่ดินจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยมา 21 ไร่นะฮะเดิมทีเป็นบางกอกบาซาร์นะฮะ21 ไร่ตรงนี้เนี่ย เราลง Footing ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในอาคารด้านหน้า 2 อาคาร ตอนนี้ก็ย้ายไปอาคารด้านหลัง เรากำลังลงใต้ดินนะฮะเดือนนี้เนี่ยเราลงชั้นใต้ดินแล้วนะครับอาคารนี้เนี่ยจะเป็นอาคารมีที่จอดรถเนี่ยใต้ดิน 1 ชั้น เป็นศูนย์การค้า 5 ชั้น และมีอาคารจอดรถด้านบนอีก 4 ชั้น ทั้งหมดเนี่ย10 ชั้น เป็นเฟสแรก
ค่ะ
เฟสแรกเนี่ยจะทำให้เรามีพื้นที่ขายเนี่ยประมาณ 45,000 ตารางเมตรนะฮะมีลูกค้าประมาณสัก 1,200 รายที่เป็นร้านค้า
ค่ะ
สัดส่วนของร้านค้าในนี้เนี่ยจะเป็นร้านแฟชั่นสัก 40%ร้านอาหารสัก
อือฮึ
40%ที่เหลือนะฮะจะเป็นเหมือนกับศูนย์การค้าทั่วไป
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ศูนย์การค้านี้จะแตกต่างจาก The Platinum Fashion Mall เพราะ
อันนี้อยู่แถวไหนนะคะ
อันนี้อยู่ตรงข้าม คือตรงข้าม Central World นะฮะบางกอกบาซาร์ราชดำริ
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะตรงนั้นเราได้มา 21ไร่นะฮะเพราะนั้น
อืม
แตกต่างจาก Platinum Fashion Mall ตรงที่ว่าศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ การค้าเป็นศูนย์ค้าปลีก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราจะพัฒนาศูนย์ค้าปลีกตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้มีความแตกต่างนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าศูนย์ค้าปลีกทั่วไปใน CBD เนี่ยนะฮะ target คือ A นะฮะเรา target เราไม่ได้ target กลุ่ม A เรา target กลุ่ม B คือกลุ่มใหญ่ที่สุดนะฮะ B หรือ C บวกนะฮะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นใน catchment area หรือว่าใน รัศมีโดยรอบของศูนย์การค้าเนี่ยเดิมทีถ้าเราทำศูนย์การค้าเนี่ยเรามอง 25 ตารางกิโลเมตร แต่ด้วยความหนาแน่นของคนที่อยู่อาศัยเนี่ยเราใช้ 5 ตารางกิโลเมตร โดยรอบเนี่ยนะฮะจะมีคนอยู่อาศัยเนี่ยเป็น household ประมาณ 500,000 household ครัวเรือน
ค่ะ
นะมีคนอย่างน้อย 1 ล้านคน
ค่ะ
รวมกับคนที่เดินทางเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยประมาณ 2.5 ล้านคน นั่นคือกลุ่มเป้าหมายของเรา
อืม
ที่เราจะเน้นก็คือคนที่มีวิถีชีวิตนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่โดยรอบของศูนย์การค้า
ค่ะ เราจำลองแพลตินัมตรงแถวประตูน้ำมาเลยไหมคะ
ไม่ เราปรับเปลี่ยนวิธีการในการทำศูนย์การค้า โดยเน้นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคนนะฮะ
อ่าฮะก็จะมีหลากหลาย
ทำศูนย์ มีหลากหลาย
ไม่ได้เป็นค้าส่งซะส่วนใหญ่แล้ว
ไม่ได้เป็นค้าส่งไม่ได้เป็นค้าส่งนะฮะ
ค่ะ
เราบริหารพื้นที่ indoor ด้านในกับพื้นที่ outdoor นะฮะเราบริหารส่วนผสมของ เขาเรียกว่าส่วนผสมร้านค้า
ค่ะ
นะก็ส่วนผสมของสินค้าที่แตกต่างจาก Platinum Fashion Mall นะฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรามองว่า strategic location ของเราเนี่ยเราอยู่ตรงประตูน้ำ มองจากประตูน้ำวิ่งไปทาง BTS เนี่ยเราถือว่าตรงนี้เนี่ยย่านราชประสงค์เป็นย่านค้าปลีกนะฮะแต่ถ้าจุดจาก ประตูน้ำเนี่ยเราวิ่งไปทาง Airport Rail Link ไปทางราชปรารภตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะฮะมีพ่อค้าแม่ค้าทำมาค้าขายอยู่บริเวณนี้ จากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่ม acquire พื้นที่เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์ค้าส่งประเภทอื่น
อือฮึ
นั่นหมายความว่าวันนี้เรากำลังพัฒนา CBD ตรงนี้เป็นย่านการค้า ปลีกและส่งไปด้วยกันนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าวิธีการพัฒนา นั่นคือทำไมเราถึงทำ Skywalk นะฮะจากฝั่งตรงข้ามคือ The Market โครงการใหม่เชื่อมมากับ
ค่ะ
The Platinum Fashion Mall เพื่อสร้างตรงนี้เป็น Landmark นะฮะแล้วเป็น Destination อีกหน่อยเนี่ยพอเราไปทางฝั่ง Airport Rail Link ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะพัฒนาเป็นศูนย์ค้าส่งไป
อ่าค่ะ
ฝั่งขวามือก็เป็นศูนย์ค้าปลีก
ค่ะ
จาก ประตูน้ำเราวิ่งไปทางถนนเพชรบุรีตัดใหม่เราก็จะเริ่ม acquire พื้นที่ในการพัฒนานะฮะ อาคารสำนักงาน อาคารที่อยู่อาศัยนะฮะทำไมเราถึงมองอย่างนี้นะฮะใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท The Platinum เองเนี่ยเราประสบความสำเร็จจากการที่เรามี vision ว่าเราเป็นบริษัทที่บริหารจัดการศูนย์แฟชั่นค้าส่ง แต่วันนี้ vision เดิมเนี่ยเราจะใช้ vision เดิมไปอีก 10 ปีข้างหน้ามันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยน vision ของบริษัทนะฮะเราจะเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์
อือฮึ
เน้นการพัฒนานะครับ พื้นที่ที่เรามีนะโดยมีองค์ประกอบของการพัฒนาเราเน้นศูนย์การค้าแต่เราก็จะมีเรื่องของโรงแรมเราจะมีเรื่องของอาคารสำนักงานเราจะมีเรื่องของอาคารที่อยู่อาศัยเข้ามาเติมนะฮะทำให้ศูนย์การค้าเราประสบความสำเร็จ
ค่ะ จริงๆแล้วคนเขาจะเข้าไปใช้บริการเนี่ยคุณชาญชัยคิดว่าอะไรคือจุดสำคัญแบรนด์ของ ศูนย์การค้านั้นหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาเข้าไปแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์เขาได้คิดว่ามันเป็นอะไรคะ
ผมต้องเรียนว่าวันนี้ศูนย์การค้าผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด การเข้ามาธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เข้าไม่ยากนะ
เพราะมันแข็งแรงมากไงอะไรมันคือจุดแข็งของเราคะ
ถ้า ใช่ถ้าเรามีพื้นที่นะครับมี land เราเป็น landlord เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างศูนย์การค้าได้แต่เมื่อสร้างแล้วเนี่ยเราจะรักษาทำให้ธุรกิจมันเดินไปได้อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาเราจะเป็น
ค่ะ
destination ของกลุ่มลูกค้าอย่างไรเพราะฉะนั้น คนที่มาศูนย์การค้าเนี่ยนะครับเมื่อเขา belong to เมื่อเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์การค้าเนี่ย ความสำเร็จของศูนย์การค้าเนี่ยมาจากอะไรมาจากร้านค้าข้างใน ธุรกิจการพัฒนาศูนย์การค้าเนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญและก็ยากที่สุดในการพัฒนาทั้งหมดก็คือว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่คนพัฒนาความสำเร็จนี่อยู่ที่ร้านค้าข้างในอยู่ที่ว่าร้านค้าสามารถที่จะ ขายสินค้านะฮะนอกเหนือจากร้านค้าแล้วตัวสินค้าต้องดีด้วยสินค้าดีอย่างเดียวไม่พอต้องตอบโจทย์
ค่ะ
ลูกค้าที่มาเดินด้วย
ค่ะ
นะฮะแล้วลูกค้าเมื่อมาเดินแล้ว ต้อง afford ก็คือต้องซื้อหาได้ ซื้อหาอย่างเดียวไม่พอต้องกลับมาอีก
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นศูนย์การค้าเนี่ยจะต้องสร้างความสำเร็จในสิ่งหลายๆอย่างที่ผม
ที่เรากำลังจะไปเปิดตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์เนื่องจากว่าไปชนกับยักษ์ใหญ่เลย
ครับ
จุดแข็งของเราในการที่เราจะดึงลูกค้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มใหม่หรือว่ากลุ่มที่เดินเซ็นทรัลเวิลด์อยู่แล้วคะ
ผมคงไม่อยากไปพาดพิงกับใครก็แล้วแต่แต่เราคิดว่าเรา
ค่ะเอาเป็นคู่แข่งในนั้นเนี่ยค่ะ
เวลาเราทำศูนย์การค้าหรือเราทำหรือพัฒนาอสังหาในมุมมองของเราเองเนี่ยเรามี
ค่ะ
License เรามี license ของเราว่าเราจะพัฒนาแบบไหน แต่ strength ที่เรามีคือนโยบายของบริษัทเองเนี่ยเราเน้นการพัฒนาผู้ประกอบการรายย่อยขึ้นมาอยู่แล้ว วันนี้ใน 3,000 ร้านค้าเนี่ยเรามีประมาณ 250 ร้านค้าที่มีศักยภาพ 250 ร้านค้าที่เป็น ผู้ที่มีสินค้าแฟชั่น มีแบรนด์ของตัวเอง มีความสามารถในการส่งออกนะครับ แล้วก็มีดีไซเนอร์มีสไตลิสต์ของตัวเอง วันนี้เขาเองเขาก็เริ่มขายออนไลน์แล้ว
ค่ะ
นะฮะจะสังเกตเห็นว่าใน Platinum Fashion Mall เนี่ย เรามีสำนักงานไปรษณีย์นะฮะเชื่อไหมฮะว่า 1 ปีเนี่ยฮะไปรษณีย์ส่งแพ็กเกจในการทำธุรกิจออนไลน์ประมาณ 1.5 ล้านชิ้น ผมถามว่าวันนี้เราเปิด The Market เราจะเปิด The Market เนี่ยเราจะสร้าง The Market ให้เป็นเวทีนะฮะสำหรับบริษัท SME ที่เคยเริ่มทำธุรกิจค้าส่งนะฮะแล้วก็ไปเติบโตมีหน้าร้าน แล้วก็ทำสินค้าที่เป็นลักษณะค้าปลีก สร้างแบรนด์แล้วก็เติบโตนะแล้วก็สามารถส่งออกได้ไปในอนาคตนะอันนี้คือความแตกต่างที่เราจะมีนะฮะในขณะเดียวเอง
ค่ะ อันนี้เราจะเปิดบริการเมื่อไหร่คะ
เราตั้งใจว่าในเรื่องของการขายพื้นที่เนี่ยใน
ศูนย์การค้าเนี่ยค่ะ
quarter 4 ปีนี้เราจะเริ่มเปิดตัวแล้วนะครับในเรื่องของการขายร้านค้าต่างๆนะฮะก็จะเปิดเป็นโซนๆไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของการเปิดให้บริการก็คือเราตั้งใจว่า quarter 4 ปี 2561นะปี 61นะฮะเราคงจะเปิดให้บริการในส่วนของศูนย์การค้าทั้งหมด
คือเต็มหมดเลยเต็มพื้นที่ใช่ไหมคะ
เต็มหมดนะฮะเต็มพื้นที่ใช่ใช่
นอกจากโครงการนี้แล้วมีโครงการอื่นไหมคะ
ก็นอกจากโครงการนี้นะครับก็ต้องกลับไปว่าหลังจากโครงการนี้เปิดในปี 661 แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำโรงแรม 400 ห้อง แล้วก็ทำเรื่องของอาคารสำนักงานอีก 2 อาคารบนพื้นที่เดียวกันนะครับก็ในปี
ค่ะ ค่ะ
63 ถึง 64 เนี่ยเราตั้งใจว่าจะเปิดส่วนที่เหลือให้ complete line ซึ่งเราจะใช้เงินลงทุนประมาณ 10,000 ล้านบาท
ค่ะ
ส่วนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการที่สมุยนะฮะก็คือเรามีศูนย์การค้าที่เราเรียกว่า The Wharf สมุย วันนี้เราจะมีการปรับปรุงเรื่องคอนเซปต์นะครับแล้วก็บริเวณเดียวกันนะฮะเรามีพื้นที่อีก 10 ไร่ เราจะพัฒนาศูนย์ตัวโรงแรมนะฮะวันนี้เนี่ย เดิมทีเราตั้งใจว่าเราจะลงทุนประมาณ 1,200 ล้านนะแต่วันนี้ก็ผ่านอนุมัติจากบอร์ดบริหารว่าเราคงใช้เงินไม่ถึง 1,200 ล้าน เราคงจะประมาณว่าเราจะใช้ประมาณสัก 900 ล้าน มีโรงแรมอยู่บริเวณนั้นเนี่ยประมาณสัก 300ถึง350 ห้องโดยรวมนะฮะเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะพัฒนาศูนย์การค้าของเราบริเวณนั้น 13 ไร่ บวกกับโรงแรมอีก 10 ไร่ให้เป็น destination นะฮะแบบหนึ่งนะฮะของการที่เราจะส่งเสริม ให้โรงแรมนะประสบความสำเร็จที่นู่นนะครับ
ค่ะ ฟังเหมือนว่าเรากำลังจะเปลี่ยนวิสัยทัศน์เราจากที่เป็นศูนย์การค้าเพื่อค้าส่ง
ครับ
เรากำลังจะไปสู่ศูนย์การค้าเพื่อการค้าปลีกเป็นไลฟ์สไตล์ทั่วๆไปแล้ว
ไม่ใช่ เรามี strength 2 เรื่อง
ค่ะ
เรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องแรกก็คือเรื่องเราใช้ competency ของเราคือการค้าส่ง เราจะพัฒนาศูนย์ค้าส่งประเภทอื่น
ค่ะ
เติบโตไป แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราเริ่มเข้าไปในพื้นที่ที่ player รายอื่นทำก็คือศูนย์ค้าปลีก แต่วิธีการทำศูนย์ค้าปลีกของเราก็อาจจะมีความแตกต่าง
อืม
แต่ core competency ของเราเนี่ยยังเป็นเรื่องค้าส่งอยู่
ยังเป็นค้าส่ง
แต่วิธีการทำศูนย์ค้าส่งของเราเนี่ยเราต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้อะไร
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ มีผลกระทบกับศูนย์แฟชั่นค้าส่งที่เป็นเรือธงของเราปัจจุบัน เพราะเรือธงของเราปัจจุบันเนี่ย contribute เนี่ย65-70%ของรายได้และผลกำไรที่อยู่ที่แพลตินัมนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่
ก็คืออยู่ที่แพลตินัม แสดงว่าถ้าโมเดลธุรกิจที่เราจะไปเปิดที่อื่นเนี่ยจะไม่ต้องไม่กระทบกับหลัก
ครับ ต้องไม่กระทบใช่
อันหลังนี้ใช่ไหมคะเราก็จะขยายไปอีกขาหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่เราไปอย่างระมัดระวังเราไม่ต้องการให้ศูนย์การค้าของเราที่ไปเปิดเนี่ยนะครับมัน cannibalize เยอะมากนะฮะกับสมมุตินะถ้าเราบอกว่าเราจะไปทำศูนย์ค้าส่งในพื้นที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เราก็ต้องให้แน่ใจว่า เรามี retailer reseller ในจังหวัดนั้นๆที่ปกติมาซื้อสินค้าเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราไปเปิดปุ๊บมันก็จะมีปัญหา
อ่าฮะเราจะมั่นใจได้ไงคะเพราะว่าถ้าเป็นศูนย์การค้าเนี่ยทุกคนก็จะมีอันดับที่หนึ่งหนึ่งมากๆเลยไปที่ไหนก็ประสบความสำเร็จนะคะกับการที่เราเริ่มไปเนี่ยก็เหมือนเราเป็นรอง
ตามมา ครับ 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 ครับ
จากอันดับหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ต้องเรียนว่า best practice มีนะฮะเราเรียนรู้จากผู้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าประสบความสำเร็จเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเอามากางดูจริงๆเนี่ยสำเร็จบางส่วน
อืม
ไม่สำเร็จบางส่วนนะฮะแล้วเราเรียนรู้จากสิ่งที่ไม่สำเร็จว่าทำไมหรือ format หรือรูปแบบการไปแบบนั้นเนี่ยทำไมไม่สำเร็จ เราก็ต้องกลับมาปรับปรุงตัวเราเองว่าอ๋อจริงๆ การก้าว ช้าๆมั่นคงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะทำไมเราต้องระมัดระวัง เพราะเราต้องดูแล
ค่ะ
investor นักลงทุนที่ให้ความกรุณาแล้วก็มั่นใจลงทุนหุ้นของเรา
ค่ะ
นะอันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะที่เราไปที่ไหนเราต้องมั่นใจว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นโมเดลธุรกิจนะคะรวมไปถึงโครงการในอนาคตด้วยนะคะที่กำลังจะมีการขยายออกไปในแถบอื่นๆที่ไม่ใช่เป็นธงหลักอยู่ที่แพลตินัมตรงแถวประตูน้ำอันนั้นเป็นศูนย์การค้าส่งซึ่งก็ถือว่าเป็นพอร์ตใหญ่ของรายได้แต่ที่กำลังจะขยายออกไปก็คือเป็นเรื่องของศูนย์การค้าปลีกนะคะตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นการวัดอนาคต เดอะ แพลททินัม กรุ๊ป นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคุณชาญชัยขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับความเห็นของนักลงทุนหุ้นคุณค่าอย่างดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรและดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพนะคะเขาจะมองโครงการในอนาคตรวมไปถึง Business Model ที่ทางบริษัทนั้นกำลังจะเดินไปข้างหน้าเขามองอย่างไรนะคะแล้วก็ให้ valuation ของหุ้นของ Platinum ไว้ที่เท่าไหร่ช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ